ผลการแข่งขันแบดมินตันเดนมาร์กโอเพ่น 2023 รอบ 8 คนประเภทคู่ผสม บาสเดชาพล โพลนุเคราะห์กับปอป้อทรัพย์สิรีแต้รัตนชัย คู่อันดับ 5 ของโลก เป็นฝ่ายแพ้เจิ้งซีเหวยกับหวงหยาเฉียง คู่อันดับ 1 ของโลกจากจีน 1-2 เกม 10-21 21-18 และ 15-21 ประเภทหญิงเดี่ยว เมสุภธิดาเกตทองมืออันดับ 19 ของโลก เป็นฝ่ายแพ้ปูสลาเวนกตาสินธุมืออันดับ 12 ของโลกจากอินเดีย 19-21 และ 12-21 ประเภทหญิงคู่ โมนาเบญญาภากับอันนานันทการเอี่ยมสะอาด คู่มืออันดับ 11 ของโลก แพ้นามิมัตสึยามะกับชิฮารุชิดะ คู่มืออันดับ 5 ของโลกจากญี่ปุ่น 16-21 และ 14-21